เจ๊คะ เจ๊ ปู่
เนาะยืนให้เลยนะ
สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนคะเจ๊เจ๊
อ่ะยืนดีๆค่ะยืนดีๆไปยืนดีๆน้องไปยืนดีๆ
นี่อยู่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ วัดหลวงปู่ศิลานะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาแล้วนะครับ
เอาทำดี
เดี๋ยววันนี้มีหมอลำดูด้วยนะครับ เป็นงานวันกฐินวันที่ยี่สิบหก วันสุดท้ายเลยนะครับ วันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ มาจากโคราชเลยนะฮะ นี่ลูกสาวสองคน
ๆยืนให้เรียบร้อย
พนมมือครับ พนมมือ เจ เก่งมาก โอเคค่ะ
ไปเรียกเขาเก็บตังค์มา
ไปไหนคะเจ้
ก็เดินวนไปวนมาอยู่กับ
ฟามีไปไหนคะ
เดินวนไปวนมาตามเจ้ค่ะ
อาหารนี่ก่อน กินอะไรคะ
เดี๋ยวล้มค่ะ
กินอะไรคะ
ไม่คุชิ
โอ้กินเนื้อย่างเลยคะ เจ๊กินเนื้อย่างเหรอคะ
ค่ะ
present หน่อยสิ
นั่งลงดีๆลูก
อยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้
ทำดีๆฟามี
เจ๊เอาหน้ามาใกล้ๆเลย
เด็ก
หน้าใกล้โทรศัพท์ฟ้าเลย
ซ้ำอีกวันหนึ่งแล้ว มาซ้ำอีกวันหนึ่งแล้วครับ นี่มาซื้อเช่าวัตถุมงคลที่วัดเลยเหรอ
เจ๊ เจ๊
ใช่ไหม ที่วัดเลยเหรอ เช่าวัตถุมงคลดีกว่าที่วัด เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ วัตถุมงคล โอ้โหก็มี เอ๊ะ เออ ดูกัน
นี่อะไรที่มีเศษ
ซื้อ ไปฝากกอง
ไหนก็รู้
นี่ค่ะ อืม สวัสดีค่ะเจ๊ไหว้ปู่เหรอคะ วัดพระธาตุหมื่นหินใช่ไหมคะ ไหว้เลยค่ะ เจ๊ไหว้เลยค่ะ นั่งไหว้เลยค่ะ
ตรงไหนเนี่ย
ตรงนั้นแหละ
ปลาก็มาบ้ายด้วย
ที่ที่เหมาะสม For me For me For me ไหว้พระธาตุค่ะ ไหว้ปู่
ไหวแล้ว
ไปแล้วเหรอ โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่ที่พญาเต่างอย พระพญาเต่างอย พระ ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาด นี่มีของขาย เต็มพิมพ์ของขาย ของขายครับ ตลาดเรือสกี เต่างอย เต่างอยอยู่ข้างหน้า เต่างอย
หนูอยากเล่นน่ะ อยากให้เล่น
พญาเต่างอยนะครับถึงแล้ว
เจ๊ เจ๊รู้แล้วเจ๊ได้ยินแล้ว
มีผักบุ้งด้วยนะครับ
ไม่รู้สิแต่หนูก็อยาก เอา
นี่ครับพญาเต่างอย ของบูชาหน่อยครับ สาธุ พญาเต่างอยนะครับ ท่านพญาเต่างอยครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ให้เฮงเฮงปังปังนะครับใจดีขอให้โด่งดัง นะ เจ๊กินข้าวเหรอคะ
หืม
ที่ครัวอะไรคะอันนี้
ตัวลิง
ครัวริมพุงนะคะโอ้ บรรยากาศน่านั่งมากกลางคืนสวยมากเลย คืนมีสะพานด้วย สะพานเต่างอย อืม มากินข้าวนะครับ เจ๊กินอะไรคะ อืม
มากินข้าวค่ะมาม่า
อ๋อ
เปลือกกุ้งกุ้งทิ้งตรงไหน ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะลูก
อืม แซ่บไหมคะสองแม่ลูก
อร่อยค่ะ
มาก็กินไว้สิ
อืม
กินข้าว
เอ๊
แล้ว
ไปไหนคะ
พ่อ
เจ๊ เจ้าแล้ว
เอ
แล้วพ่อถ่ายคลิป